ตกลงว่าขับรถชนคนตายมันผิดไหม ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผิดใช่ไหมผมก็ไม่เรียนกฎหมายนะแต่ผมเรียนอาชญาวิทยามา โอเคอ่ะ เออเรื่องแผน นะเรื่องแผนเมื่อวานก็จะมีคำต่อจากอาจารย์โกมินดี นะ คำต่อจากอาจารย์โกมินดี บางประเด็นที่ผมจดไว้นะบางประเด็นที่ผมจดไว้นะที่จะอธิบายท่านต่อเช่นเรื่อง การช่วยเหลือประชาชนในข้อสิบเจ็ดกับข้อสิบแปดของระเบียบนะ ข้อสิบเจ็ดข้อสิบแปดระเบียบหรือในคำถามที่เกิดจาก Facebook เมื่อคืน เพราะฉะนั้น PowerPoint เนี่ยที่ผมนำมาเสนอท่านส่วนใหญ่เกิดจาก Facebook ผมก็เอา Facebook เนี่ยมาเขียนเป็น PowerPoint ไม่ได้เรียบเรียงว่าระเบียบแผนข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ไม่เอาแบบนั้นเพราะฉะนั้นในในสามชั่วโมงเนี้ยมันก็คงจะไม่ครบเพราะใช้เวลาสองวัน ก็จะดึงเอาเป็นบางประเด็นบางตัวที่ที่เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นประเด็นในตอนปัจจุบันเนี้ย มาใช้กับพวกท่านนะครับหรือท่านนำไปใช้ต่อ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วโดยเฉพาะน้องๆที่รับราชการใหม่บรรจุใหม่เนี่ยต้องทำความเข้าใจกับเรื่องแผน ให้เยอะพอสมควรเนื่องจากว่า ตอนนี้ระเบียบแผนเนี่ยขึ้นมาอีกหนึ่งระเบียบ เรื่องระเบียบประสานพื้นที่นะอันนั้นผมอาจจะไปแตะนิดเดียว ซึ่งไปเน้นเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอ ของปลัดอำเภอของพัฒนาการอำเภอ เพียงแต่ว่าเราเจอโควิด พอเราเจอโควิดเข้าไปเนี่ย มันก็เลยให้ระเบียบนี้มันมันอ่อนลง คือยังไม่ได้ดำเนินการแล้วต่อไปก็จะต้องมีการดำเนินการควบคู่ไปกับระเบียบแผนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราใช้ปัจจุบัน นะครับ เมื่อวานนี้งบประมาณไปแล้ว วันนี้แผน ช่วงบ่ายท่านเจอ เลือกตั้งกับกับสภาใช่ไหมครับก็จะคู่กันไปอีก ก็อยากจะเชิญชวนถ้ามีสมาชิกนะ ผมเข้าใจว่าเป็นสมาชิกจากเมื่อวานเนี่ยท่านไม่ค่อยเข้าห้องนะไม่ได้เช็คนะแต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกสภาท้องถิ่นถ้าท่านมีมีมาเนี่ยนะ เพราะว่าถ้าท่านจะลองฟังแต่รอบบ่าย ยกมือซ้ายยกมือขวาแต่ท่านไม่รู้ว่าวิธีการงบประมาณเป็นอย่างไรที่อาจารย์โกมินพูด วิธีการของแผนคืออย่างไร แปดปีที่ท่านอยู่เนี่ยน่าเสียดายนะท่านนะ น่าเสียดาย อันนี้น่าเสียดายมากเพราะว่าความรู้มันเกิดทุกคนทุกแห่ง นะ เกิดทุกหนทุกแห่งแล้วเรื่องกฎหมายระเบียบวิธีปฏิบัติเนี่ย เราอยู่ในในบ้านของเราเนี่ยไม่มีทางรู้หรอกครับ ไม่มีทาง นะเช่นเดียวกันผมก็ยังต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเหมือนกัน เมื่อวานก็ต้องฟังอาจารย์โกมินทั้งทั้งวันเพราะบางเรื่องเราอาจจะ ตกไปก็ได้ เข้าใจผิดก็ได้เข้าใจถูกต้องแล้วก็ถูกอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอดีจะเดินแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ โปรเจคเตอร์มันไม่ค่อยชัดแล้วตาผมไม่ค่อยดีด้วยตอนนี้ นะ โอเคนะผมไปตัวน่าจะเป็น PowerPoint ที่สามเลยนะ ไม่ต้องถามว่าแผนมีนะทำทำเพื่ออะไรละ ในการจัดทำแผนท่านเนี่ยนะ ในการจัดทำ และทบทวนแต่ก่อนเราใช้คำว่าจัดทำและทบทวนในแผนพัฒนาสามปีปัจจุบันเราใช้คำว่าจัดทำหรือทบทวน เมื่อมีการจัดทำหรือทบทวนเสร็จแล้วตามวสองเก้าสามหนึ่งที่เราทำไปแล้ว เราทำไปแล้ว นะ เรามีอยู่อีกกี่อย่างที่จะเกิดขึ้นสามอย่าง มีคำว่าเปลี่ยนแปลง พอเราจะทำหรือทบทวนเสร็จแล้วเนี่ยประกาศใช้แล้วตามข้อยี่สิบห้าเนี่ย เราก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเพราะอะไร เรามีการเพิ่มเติม เพิ่มเติมเพราะอะไร เราแก้ไข เราแก้ไขเพราะอะไร นะก็จะอธิบายให้ท่านฟัง มันก็ยังมีอยู่อีกสามคำแค่นี้เอง แต่ว่าสามคำนั้นเนี่ยมันก็มีวิธีการที่แตกต่างกัน มีวิธีการที่แตกต่างกัน เอาละเรามาเริ่มดูที่ฐานของมันก่อนว่าในการจะจัดทำหรือทบทวน หรือจะทำและทบทวนจะใช้คำใดก็แล้วแต่ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าทำแผนนั้นเนี่ย องค์ประกอบที่สำคัญก็คือ เรื่องการมีส่วนร่วม หรือที่เราเรียกว่า participation การมีส่วนร่วม นะการมีส่วนร่วมก็คือคนที่อยู่ในหมู่บ้านตำบล คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนได้ส่วนเสีย ภาษาอาชญาวิทยา เราเรียกว่า stakeholder มันเป็นมาเป็นภาษามาจากอาชญาวิทยา การบริหารงานยุติธรรมและสังคม ภาษานี้ เราเรียกว่า stakeholder ผู้มีส่วนได้เสีย ก็เหมือนเราไปกินสเต็กอย่างนี้แล้วกัน ผู้มีส่วนได้เสีย อาจจะเป็นข้าราชการที่อยู่ในพื้นที่ หรืออยู่นอกพื้นที่แต่มาทำงานที่นั่นหรือมีหน้าที่กำกับดูแลหรือประชาชนหรือคนมาทำงานในหมู่บ้านในตำบลเรา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลาย แล้วก็มารวมตัวกันมาทำอะไรด้วยกันที่เป็นเรื่องการบริการสาธารณะ หรือกิจกรรมสาธารณะ เพราะนั้นท่านก็จะพบคำนี้บ่อยๆแล้วคำนี้เกิดขึ้นก่อนคนในห้องนี้รวมทั้งผมเกิด ไปเปิดดูพจนานุกรมไทย คำว่า กิจกรรมสาธารณะคืออะไร คำว่าบริการสาธารณะคืออะไร มันเกิดขึ้นก่อนเราก็ไปเปิดพจนานุกรมขี้เกียจไปเปิดพจนานุกรมเข้าไป Google อาจารย์กูอยากได้อ่านต่อก็ไปพจนานุกรมถ้าอยากได้ดูคำละเอียดอีกไปดูประธานุกรม ก็ไปอ่านดู ถ้าไปดูในสาระของกฎหมายที่เป็นกฎหมายสูงสุดก็ไปดูในมาตรา สองร้อยห้าสิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่เขียนไว้ ก็แค่นั้นเอง ก็ไม่ต้องไปค้นหาอะไรเอาในนี้ก็จะอธิบายให้ฟังอีก ทีนี้ participation ก็คือการมีส่วนร่วมในรูปแบบการมีส่วนร่วมปัจจุบันเราใช้คำว่าประชาคมท้องถิ่น ต้องยืนดีๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้เขาจะถ่ายรูป ดู action ประชาคมท้องถิ่น ต่อไปในอนาคตท่านจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ท่าน แต่ปัจจุบันเรียกว่าประชาคมท้องถิ่น ก็ต้องใช้คำนี้ นะ แล้วเราไม่อยากจะประชาคมท้องถิ่นไม่อยากให้ชาวบ้านรับรู้จะทำยังไง จะทำไงดี ก็ ไปเป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนกับผม ไม่ต้องรับรู้กับชาวบ้านถ้าไม่อยากรู้กับเรื่องชาวบ้าน เราไม่อยากสทรกับชาวบ้าน นะ แต่ถ้าหากว่าเรามีจิตใจอันแน่วแน่ในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นอาสา ทั้งฝ่ายการเมืองและข้าราชการประจำว่าจะมาพัฒนาท้องถิ่นก็ต้องอยู่ภายใต้บริบทนี้ นะบริบทนี้มันก็มีคนที่ครอบเราเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเรากางร่มร่มหนึ่งร่มใหญ่ เวลาที่เราพูดถึงร่มใหญ่ในภาษาของพวกเราคือว่าโอ้รัฐธรรมนูญคือร่มใหญ่นะกฎหมายร่มต่อมาก็คือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญซ้อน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 เหมือนขนมชั้นเช่นเดียวกันเวลาเราทำแผนหรือทำงบประมาณเราก็มองถึงขนมชั้น ทำเป็นชั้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 นไป เราก็มีสายบังคับบัญชาเป็นชั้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 นไป สายบังคับบัญชานั่นคือกฎหมายตัวคนก็จากไปแต่กฎหมายมันตามมาตลอด ถูกไหมฮะเออ ก็ตามมาตลอดเช้านี้เราบริโภคข่าวเราก็จะพบว่า